ส้มตำมัน เอาไว้มื้ออื่น แล้วแบบพอไม่เหรอ หิวข้าว ให้ไปซื้อน้ำก็ได้ อากาศยิ่งร้อน
กินส้มตำจ้ะ ส้มตำทุกท่านอากาศก็ร้อน แถมยังจะกินชอบกินของเผ็ด คนหนึ่งตำคนหนึ่งนั่งเฝ้านะครับส้มตำครัวของเราก็จะรกๆหน่อยมันก็เป็นปกติของเราแหละครับเพราะเราขี้เกียจ ไม่ใช่อะไรหรอก คนขยันเขาก็สะอาดสะอ้านคนขี้เกียจอย่างเราก็สกปรกเป็นธรรมดา
อร่อยจ้ะอร่อย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันเจอเกือบสี่สิบองศา
ร้อน
สามสิบแปด
ร้อนจนแสบมันจะเหรอ
แล้วเรามาเจออากาศหนาวๆงุมเลยไหม <laughs>
งมก็งม
อืมนี่ น้องกำลังส้มตำอยู่กำลังทำส้มตำ
พี่น้องกำลังทำส้มตำ
นี่ นี่เป็นผัดดอกผัก เขาจะใส่หมูเยอะๆเพราะเขาต้อง กินคลีนกินหมูกินอะไรอันนี้ก็เป็นไข่เจียวธรรมดาธรรมดานะครับ อาจจะใส่ อ่าของเค็มมากไปหน่อยนะเดี๋ยวชิมดูหนึ่งคำนะ
กินไหมข้าว สวยมันอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็บูด
กินกินกิน กินก็กินอืม นะเขา ตอนยังไงโหลดนะ ซอยซอยมาเลยมันต้องซับมันมุนหรอกอืม เออนั่นเดี๋ยวมันยังแสบง่ายๆโหลดพวกพวกง่ายๆขึ้นอืม หนาหนาหนาหนำพวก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 เอออืม เขาเขาก็ต้องหยุดพูดนะเดี๋ยวไปที่อื่นเนี่ยเขาลุกมาแล้วก็เตะเข้ามาอากาศยิ่งร้อน อันตรายต่อร่างกายเรา
คิดซื้อใหม่วะ
มามา กินส้มตำกันมากินส้มตำกันอืม ร้อน พัดลมไหนจะเปิดให้คือ โทรศัพท์ไหนจะให้ตัวเอง เพราะไม่เอาโทรศัพท์มาหรอ
อืม เอาบัตร อืม อ่า เป็นจะเพชรจักรอ ส้มตำ อืม พอ แซ่บคือเก่า
นี่
เรื่องลูกหนาจะไปก่อนนำว่า
เย้ กินส้มตำเร็ว
น้ำเบิร์ดมันวะ
มากินข้าวค่ะ ทุกคน น้ำกูมาให้ด้วยนะใต้ช่องฟิต อันนี้ทำไมอาทิตย์เลยเหรอ
อืม
อืมค่ะ ข้าวนี้ข้าวนี้กดไลค์ ช่วยกัน ช่วงนี้เด้งช่วงนี้เด้ง จะไปถอนมา อะไรจะบอก หนูเขาเขาทำงานเนาะ อืม เจ้าหน่อยๆก็เสียงเลยค่ะ เจ้าหน่อยๆ หนูเบลอ่ะ อืม ถ้าอยากเองนะนะแล้วยางมาหาบ่หง ตำแสบบ่อยากเอง
ไปเอาต้นของเขากับเส้นมาตาย
ข้าวนายสะอาดนะ ลูกเบียดบ่ขอเธอเดียวกินจนดับก่อนอนุญาตบอกครั้งเดียวนะ กินจนหมด
จนต้นมันตาย
มาเลยมาเลย ไม่รู้ผัดอร่อยหรือเปล่าแม่ผัด มันร้อนเกิน จริงเหรอ มะเขือจากสวนเราพ่อได้เก็บเลยเนี่ยนะ
อืม
อืมจอย เก็บที่ท้องมา อะไรนะ โกโก้
มาจ้ามาจ้า
พนักงานจ๋าเหรอ
มั่นเลยทนายสา
น่าจ๋าอยากกินด้วย
อืม ทนายสาหากินที่เอ้ยทนาย
ผมฟ้องนะมันซื้อคลิปอยู่นะ
โอ้
อืม
พูดเรื่องฟ้องโทรศัพท์กูเหียเลย
อืม
ตกใจ
ซิปแล้ว
ยิ่งไม่มีตังค์เนี่ย
อืม
ซิปแล้ว
กลัวมันจะฟ้องฟ้องไม่จริง
ป้าเต่ามากินข้าว
มา
ขอบคุณนะคะป้า <laughs>
กินส้มตำ
บอกตะจุมาด้วย <laughs> ยายแหนมฟ้าวบอกว่าอย่างเงี้ย
อืม
กินข้าวบ่ายสองฮ้อนห่อนปากเกือบสี่สิบองศา สามแปดอ่ะ
สามแปด
อืม
อร่อยมาก
ห่อนได้กับบางที่ก็อย่าง
ไม่รู้จะอยู่ได้กี่นาที
มือสาวมันสะดุดบ่อยๆบากจะมาลงที่แรกนึกว่า จะยืดไปอีกหน่อยมันไปไม่ได้อ่ะ มันมันสะดุดบ่อยอ่ะ อือหือ ผักเขาจะกินกับส้มตำป่ะ
อืม
อืมของแท้ ทำไมเลย
อืมผม ชอบหวานหวาน
นะมาละที่โนกินกับส้มตำ อืม
ก็ตอบว่าไง
แต่จุป้าก็เอาข้าวน้ำเมื่อคืน อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอย่างสวยนะคะ ขาดอีกนิดหน่อยป้า สามพันเจ็ดร้อย <laughs> ขาดอีกสามพันเจ็ดร้อยเอง
ของเฮาบ่
อืม พูดเหมือนตลกป้าบอก
ตอนกลางวันไม่ปั่นมันร้อนป้าตอนกลางวันมันต้องอันนี้หรอก
ป้าไม่ได้เอาข้าวกลางวัน
อืม
เอาข้าวกลางวันตะจุก็โวย
ข้าวกลางวันมันร้อน ขนาดกลางคืนนี้ยังหอนเลย
อืม เรื่องว่าใช่ไหมมันกินส้มตำ
กินไงมันชื้นชื้นชื้นเนาะ
อืม อยู่ผู้เดียว แต่ก็ไปนอนน้ำเพิ่นบ่ได้เลยสินอนบ่หลับเขาว่า เอาเดี๋ยวได้โทรศัพท์ใหม่ ซื้อรถเขาว่า
คือแล้ววะ
เราจำเจ็ดแปดพันนี่นะ
อืม
แบบ ต้องหุ่งกับ
ไม่ซุ้งค่ะอยู่ดีกินหวาน
ก็เหมือนว่าเงียบๆขาดซ้อเราเนาะ
อืม
เป็นฮิตโตกันมั้ง
อืม ตัวได้ยังนอนจากแอร์อยู่
ตากเองก็ตากแต่ว่าความร้อนภายในอ่ะ
อืม
อืม อืม ภายในเขามันร้อนรุ่ม
เขามีสอง
อืม ไปสืบเรื่องคนนั้นทีสืบเรื่องคนนี้ทีอืม
คนคนนั้นคือแม่ของเราเอง
เขาก็โทรมาปรึกษา
จนยังอยู่แล้วคนยังเสียวภาพตัวนั้นอยู่ มันไม่รู้ใครโทรมาพูดปุ๊บ ขอขออนุญาตนะคะไลฟ์สดก่อนแล้วโทรกลับค่ะ ก็บอกสาวพรนะมาจอดในเรื่องเรื่องมือใหม่กัน จอดหาสาวพรมาจอดไว้ยำเอาตรงตา ไม่คนจอดให้เก่าตาซิบตายำให้มันจะไม่เป็นไร
อยู่ ของจะหอนอยู่อ่ะ
โอ้ยขนาดของเดือนของก็ไม่เสียเลือด
ฟังอยู่บนมือคือกันมันแนงบ่มีเอง
อยากมีตัวอันเนาะ
หอนต้น
เดี๋ยวหอนเนาะเดี๋ยวหอนแล้วหอนแยกแยก
มันก็จะมองก็เราเรามันมีลมเนาะ
อืมบอกงูเบล
อืมลมพัด
อยู่ใต้ต้นตะกบ
อืม
แต่ว่ายามก็เห็นงานก็เอาเพิ่นเขาหน้าเองกันนะ
อืม
จังหวะอยู่หมองได้ลืมถามพี่น้อง แม่
ไหนจะไปบนเดินเดินนะมั้งบอยมันเข้าบอกเกะกะ
ใครอ่านให้หน่อยนะ ทักทายอ่ะ
ประยุทธ์นะผมนะ
ไปยูนตุ้มทอง ทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีช่องไหมเอาไปลง มี ไม่มีหลังคาของคน จะทำเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิงข่าวแล้วค่ะเด้อข่าวเที่ยงจ้า
บุญสมคนทำสวน
อืมสวม
อืมสวัสดีค่ะ
ไม่เขาโทรมา
<laughs> นึกว่าคุณสมเข้ามาก็สวัสดีอย่างสวยเลยนะโอ้ตายแล้ว
เนาะ
เอ้ขออนุญาตก็ได้ไม่ได้ขึ้นได้อยู่จ้า เดี๋ยวลงลงไหนโทษกลับจ้ะ ขึ้นไม่นานหรอกก็แล้วแต่ พี่น้องอยู่นั่น ยืดยุบหลายมันสิเบิด <laughs> แล้วใจยังกระซัวตำแซ่บย่ำเป็นตำยังขึ้นขอยากอยากแล้วครับ ยังขึ้นถ้ากินอะไรเนี่ยเขาไม่ได้กินเขามันจะปวด ต้องซื้อมาแล้วมะละกอทีเนี้ยเห็นไหมพอเขาให้กินแล้วก็กินจน
ต้นตาย
กินกินจนไม่มีลูกแล้ว
แล้วเดี๋ยวเรื่อง
มาเครื่องนั้นครับ
ไหมครับ ได้ได้สวนอยู่
ในสวนอยู่จ้ะแม่
โอ้ก็บอกบ้านที่ถามมาเห็นโทรมาน่ะนะ
อ๋อโทรหาว่า <coughs> มาดูขึ้นได้สองชั่วโมงก่อนนอนอย่าลืมเด้อว่ะ <laughs>
อิหยังก็
ขึ้นได้สองชั่วโมงก่อนนอนอย่าลืมดูให้หน่อยนะ <laughs>
โอ้ อันตอนตอนนี้เปิดไลฟ์เป็นบ่นี่
อืม
ตอนนี้ขึ้นได้อยู่จ้าป้าเจ้ามากินข้าว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังโทรใหม่ก็ได้จ้ะนะ
จ้า
แดดออกจากฟ้ามันร้องภาษาว่า
เนาะ น่ากลัวนะน่ะป้า
ป้าปิดไปเลย
แต่ถ้าฝนตกเลยน่าจะเป็น มีลมด้วยแหละถ้าแบบนั้น
ป้าปิดโทรศัพท์ไปเลย
อืม
ตะจุบอกตะจุไปสัญญาอะไรหรือเปล่า
ตะจุบอกอะไรก็ว่าแต่ตะจุนี่แหละ แต่เขาเป็นพระเอกเลยนะ มีแต่เขานะในช่องน่ะ เดี๋ยวก็ไปซื้อของเนี่ยก็ไปนู่นไปนี่มีแต่ตะจุหมดเลยนะ หอนแห้งยันเป็นฮิตโตหรือเปล่า วันนี้มันมีหลายดวงตากว่าเมื่อเช้า เมื่อเช้าแบบนี้ร้อน คนไม่ไปแล้วมันร้อน
อืม
ร้อนมาก จะส่งสติ๊กเกอร์ก็ไม่ได้ ร้อนจัด ข้องหลบคนแบบ ช่วงมา ซอยกันก็คือดีเกิน ถ้าถ้าขยันซอยกันก่อน อืมอืม ไม่ด่ามันก็สุด ไข่เจียวทำไมกินไม่หมด ตัวยายไปอิ่มจะตำหง
เดี๋ยว
ค่ะ แล้วอันนี้มันจะขยับคนยังตกใจนึกภาพตอนนั้นอยู่ว่า มันจะเป็นอีกว่าอยู่นะเติมข้าวหอนมา
เออเอา
ถ้าทำไม่หอนให้ว่าหอน
อืม
อืม ของมันเองหันเจ็บท้อง กินข้าวก็แซ่บแต่อากาศก็ร้อนยังว่าอู้เป็นตาย้าน อืมเอาดอกทุกคน มันร้อนเกิน ที่ตำฮงก็แซ่บ ถ้าบอกว่าอากาศร้อนจนหอน้ำเพิ่น อันมิน
เออ
เอาไปเบาน้ำพะเนยจังนอนไม่เลยครึ่งชั่วโมง
ลงไปเลยมันหอดหลาย
โอ๊ย ขออนุญาตก่อนนะทุกคน
เออว่างมาทันแหละ จะกวนตีนโผล่
อ๋อหอดเยอะมาก ต้องออกไปตอนนี้เรานานใช่ไหม
อากาศมันร้อน โอ้ย มันร้อนจริงๆ ร้อนมาก เอออยู่ต้นไทรนี่ยังเย็น เนี่ยอยู่ใต้นี่เย็น หาเปมาผูกนี่นอน เย็น ชื่นใจ อากาศมันร้อนป้า
ต่างกัน สุดเลย เอาไปแล้วใช่ไหม
อากาศมันร้อนมาก เสร็จแล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ
อืมต้องโดด คืนพ่อได้ได้เท่าไรนะ